Hi ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการสอบออนไลน์เทอมสองนะคะภาคแรกก็ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อ่านหนังสือก็แล้วรอสอบ ตอนนี้ก็รอสอบนะคะ สอบสอบประมาณสิบสองเอ้ยสิบสิบสี่สี่สิบห้าก็คือบ่ายสองสี่สิบห้าตอนนี้ก็คือประมาณเที่ยงสามสิบห้านะคะ เราก็ต้องรอไปชั่วโมงกว่า แล้วก็ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีระหว่างรอนะคะ ก็ไม่รู้จริงๆ ก็เลยแบบ เออ ก็มาอัดคลิปที่แบบว่า เออ การสอบออนไลน์มันเป็นยังไง ทำยังไงนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าการสอบออนไลน์มันเป็นยังไงนะคะ ก็คือการสอบออนไลน์เนี่ยมันจะแบบก็มเอ่อมหาลัยเขานะคะจะมี จะมีจะมีเว็บเว็บหนึ่งนะคะที่แบบเอาไว้สอบออนไลน์ เราก็ต้องล็อกอินเป็นรหัสนิสิตของเราแล้วก็เข้าไปสอบ มันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เหมือนแบบ ก็เหมือนกับการทำทำ Google แบบฟอร์มอะ ใช่ มันเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยู่เบื่อๆสู้ๆนะคะ ก็เพื่อนๆก็น่าจะได้สอบกัน ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆสอบกันใช่ไหมคะ ก็ตั้งใจสอบนะคะทุกคน อันนี้ก็คือกาแฟ เราก็จะกินกาแฟทุกเช้าอ๋อไม่ทุกเช้าบางวัน ถ้าเกิดวันไหน ถ้าเกิดวันไหนรู้สึกง่วงนอนเราก็จะกินโอทรงผงแบบนึง <laughs> ถ้าเกิดวันไหนเราง่วงนอนเราก็จะกิน แต่ถ้าเกิดวันไหนเราไม่ง่วงนอนเราก็ไม่กินค่ะ กาแฟกินเยอะมันก็ไม่ดีต่อร่างกายของเรา แต่ถ้าเราง่วงเราก็กิน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สัปดาห์สอบนะคะ ก็คือจะไม่มีเรียน ก็คือหนึ่งสัปดาห์จะไม่มีเรียน เพราะว่าให้เอาเวลาไปอ่านหนังสือสอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็แบบ เราก็เป็นคนที่แบบอ่านหนังสือเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย อ่านหนังสือทุกวัน เฮ้ย ทำไรอะ ฮะ <laughs> เด็กไม่ดี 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 โอ้ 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 อันนี้นะคะก็คือมันจะเป็น เว็บของเรานะคะ ที่คลิกเข้าไปมันก็จะมีเอกสารให้อ่าน เอกสาร มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้อสอบนะทุกคน มันเป็นเอกสารการเรียนที่เราเรียนผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือโหลดอยู่ เน็ตช้ามากมากมากแล้วเครื่องคอมก็เก่ามาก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 เลย ระหว่างที่เรานะคะ รอเวลาสอบนะคะ เราก็จะมาทบทวนความรู้ก่อน เพื่อที่จะเอาไปสอบนะคะ ตอนนี้น้องหมานอนหลับอยู่ตรงนั้น ก็เลยแบบ โดนดุไปก็เลยหลับ <laughs> แล้วก็ แล้วก็นะคะ ก็คือเราก็แบบมาอ่านรีวิวรอเวลา รอเวลาสอบ เพราะว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงสี่สิบแปดอยู่เลย เรารอเวลาตั้งสองอีกสองชั่วโมงนะคะ กว่าเราจะได้สอบ เราก็เลยแบบ เออ นั่งว่างๆก็เลยแบบรีวิวเผื่อจะได้ เผื่อจะได้เต็มอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ รีวิวการสอบดีกว่า ใครเข้ามา อันนี้คือน้องชายนะคะ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ <laughs> เข้ามาไหม มีอะไร มีอะไร
เกมมาถามว่าลักกี้อยู่ไหน
โอเค ปิดประตูด้วยนะ หนึ่งน้องชาย <coughs> ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะสอบแล้วนะคะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีเราก็จะสอบแล้ว เป็นตื่นเต้นเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะทำข้อสอบได้หรือเปล่า <laughs> โอเค ขอตัวไปทำข้อสอบกันนะคะ คราวนี้เราก็ สอบเสร็จ แล้ววิชาที่สอง สอบเสร็จแล้วเย้ สอบเสร็จแล้ว ไม่ไหว สอบเสร็จแล้ววิชาที่สองเหลืออีกวิชาเดียว วันพฤหัส วิชาเดียววันพฤหัสพรุ่งนี้สอบ วิชาเดียว บาย